สวัสดีค่ะ ครูเม่ยจาก KruMeiEnglish ค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ คิดถึงกันไหมเอ่ยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับการสอนอ่านคำศัพท์แบบ Phonics นะคะ วันนี้มาแบบพิเศษเลยนะคะ ก็คือมาในแบบการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง short A sound versus long A sound นะคะ ก็คือจากเดิมที่ครูเม่ยสอนคลิปไปแล้วนะคะ ก็คือมีสระเสียงสั้น 5 ตัวครบเรียบร้อยแล้วก็คือ A E I O U หรือออกเสียงก็คือ a a e i o a นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราอยากจะมาลองเปรียบเทียบระหว่างเสียงสระเสียงสั้นตัว A กับสระเสียงสั้น สระเสียงยาว A นะคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วมันเขียนอย่างไร เพิ่มเติมอย่างไร วิธีอ่านอ่านอย่างไรนะคะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอนั้น ฝากกด subscribe นะคะ กด like กดแชร์ครูเม่ยด้วยนะคะ โอเค เราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าส่วนของ short a นะคะ ก็คือจะเป็นตัว a เนี่ยมาตัวเดียวเลยนะคะ a เนี่ยปกตินะคะทำท่าอย่างนี้นะ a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 nt นะคะ ก็คือเสียงแอะนะ a sound แอะนะคะ แล้วก็ถ้า a เนี่ยจริงๆตัว a นะคะสระ a เสียงยาวเนี่ยก็คือจะเอาตัว a ผสมกับหลายตัวนะคะให้เกิดเป็นเสียงให้มากขึ้นนะคะ มันมีหลายตัวเลยนะคะ แต่วันนี้ครูเม่ยขอยกมา 1 ตัวนะคะ ที่เป็นเรียกว่า a แล้วก็มีตัว e อยู่ข้างหลังเห็นไหมนะคะเขาเรียกว่า a silent e นะคะ คลิปวิดีโอครูเม่ยเคยสอนไปแล้วนะคะ จาก EP 25 นะ ลองไปเปิดดูนะคะ ถ้าเกิดอยากจะดูแบบเจาะลึกของเขาเลยนะคะ ว่ามีตัวสะกดอะไรบ้างที่จะออกเสียงอย่างไร ซึ่งจะสังเกตว่าถ้าเกิด short a เนี่ย ก็คือจะมี a มาตัวเดียว แล้วก็จะมีอยู่ตรงกลางเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนจะเป็น a e เนี่ย เราเรียกว่า a magic e นะคะ หรือว่า a silent e นะคะ ก็คือจะมี a แล้วก็เว้นตัวหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวใส่ เป็นพยัญชนะหรือตัวสะกดใส่อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมี letter e เนี่ยอยู่ข้างหลังสุดนะคะ แต่ว่าความพิเศษคือเจ้า letter e เนี่ยจะไม่ออกเสียงนะคะ เราจะไม่ออกเสียง เพราะฉะนั้นถ้า a magic e หรือ a silent e ตัวนี้จะอ่านว่าสระเสียง a เป็นเสียงยาวก็คือเสียงชื่อเขานั่นเอง ไปดูกันค่ะคำศัพท์แรกค่ะ ตัวแรกคือ v นะ v ออกเสียงกับริมฝีปากนิดนึง v a n van van รถตู้นะคะทำให้เป็นเสียงยาวนะคะ ก็จะเป็น v a n vein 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 ก็คือกังหันลมนะคะ k a n can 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 กระป๋อง K A N cane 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 ก็คือไม้เท้านะคะ เราจะเห็น cane เนี่ยในเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เป็นเครื่องประดับตกแต่งใช่ไหมคะ แต่ว่าคำว่า cane ก็คือไม้เท้าที่เหมือนคุณปู่คุณย่าเราที่ใช้ค้ำอะค่ะ อันเดียวกันเลยนะคะทำไมเขาถึงใช้อันนี้นะคะ เพราะว่า cane เนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของชื่อตัวอักษรตัวแรกนะคะของพระเยซูอะค่ะ ก็คือตัว J ถ้าเราคว่ำลงเห็นไหม มันจะเป็นตัว J นะคะ J แบบไม่มีขีดแบบนี้ นะคะ ก็คือเป็นตัวแทนของคำว่าชื่อของ Jesus นั่นเองนะคะ ก็คือเอามาเป็นสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาสด้วยนะคะ คำต่อไปค่ะ M A N man คนผู้ชาย M A N mane mane ก็คือแผงคอสัตว์นั่นเอง ก็คือขนที่อยู่บริเวณลำคอของสัตว์นั่นเอง ก็จะมี lion's mane horse mane นะคะ ก็คือแผงคอม้าก็มีใช่ไหมคะ อันนี้ man mane t a p tap tap ก๊อกน้ำ T A P tape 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 tap tape P มากับ L ค่ะ P pull pull เอาลิ้นขึ้นข้างบนนิดนึงนะ pull a n plan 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 ก็คือการวางแผน Pull A N plane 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 ก็คือเครื่องบินสองตัวนี้นะคะเป็นคำควบกล้ำนะคะ หรือว่า cluster นะ ก็คือพยายามออกเสียงให้คล้ายๆมีสองจังหวะนิดนึง pull pull plane ไม่อ่าน pain หรือคำนี้ไม่อ่าน pan นะคะ เพราะถ้า pan จะเป็นกระทะไปนะ plan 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 plane k a p cap cap หมวกแก๊ป K A P cape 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 ก็คือผ้าคลุมนะคะ อย่างอันนี้จะเป็น Superman cape ก็คือจะเป็นของ superhero อย่างเช่น Batman Superman หรือใครที่เป็น superhero ที่บินได้อะเขาจะใส่ cape นะคะ cap cape R A T rat rat หนู R A T rate rate แปลว่าอัตรานะคะ หรือความเร็ว อัตราการเต้น อย่างนี้เป็นอัตราการเต้นของหัวใจ ก็คือความเร็วความถี่ของหัวใจนั่นเอง rat rate M A t mad mad ตัว D อย่าลืมเสียงนิดนึงนะ Mad นะคะ mad คือโกรธนะคะ เช่นโมโหก็ได้นะ She's mad, she's mad นะคะทำให้เป็นเสียงยาว M A made made นะคะ made คือแบบเป็นกริยาช่องที่2นะคะ หรือว่ากริยารูปอดีตที่ผ่านไปแล้วจบไปเรียบร้อยก็คือมาจากช่องแรกก็คือคำว่า make ที่แปลว่าทำเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ก็คือเป็น made นะคะ อย่างเช่นป้ายนี้เห็นไหมเขาเขียนว่า made in China นะคะ ก็คือสินค้านี้หรือผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ผลิตมาจากนู่นเลยที่ประเทศจีน คือสร้างมาแล้วเห็นไหมมันจบไปเรียบร้อยแล้วก็คือเป็น made ฝั่งนี้จะเป็นเสียงสั้น mad made m at mat mat อย่าลืมตัวท้ายนะตัว t t t mat เสื่อ m eight mate mate นะคะ แปลว่าเพื่อนนั่นเองอ่ะบังหน้าเขาละ เพื่อนกันนะคะ เป็นเพื่อน mat mate at hat hat หมวกนะคะ จะมีความต่างกันระหว่าง cap กับ hat นะ ถ้า cap จะเป็นหมวกปีกข้างหน้าใช่ไหมแต่ถ้า hat ก็คือหมวกปีกกว้างแบบนี้นะคะ hat อย่าลืมตัว t เหมือนเดิมนะ hat hat eight hate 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 ก็คือเกลียดนะคะ เช่น look at the picture she hates vegetables นะคะ เธอเกลียดผัก เด็กๆ อย่าเกลียดผักนะ hat hate โอเคค่ะ เรามาสรุปกันนะคะ วันนี้มีสระเสียงสั้น a short a กับ long a อะไรบ้างนะคะ van vein can cane man main tap tape plan plane cap cape rat rate mad made mat mate hat hate โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คือจะเป็นหัวข้ออย่างที่บอกว่า short a and long a เนาะนะคะ หวังว่าน่าจะมีความเข้าใจในการอ่านคำศัพท์มากขึ้นนะคะ ลองฝึกสังเกตดูนะว่าสิ่งที่เห็นนะคะ หรือคำศัพท์ที่เห็นเนี่ยเป็นสระเสียงสั้น หรือจะเป็นสระเสียงยาวที่เป็น silent e นะคะ ไม่ออกเสียงนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องนะคะครูเม่ยได้นะคะ จากช่องทางเหล่านี้นะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้า สวัสดีค่ะ